เราก็จะกลายเป็นโทรศัพท์โดยปริยายนะครับผมนะ นี่เด้งมาแล้วนะฮะ เป็นไงจัดจะทุกคน รูปคอมหายไปแล้วนะครับผมนะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นในคอม แต่ว่าสามารถเล่นลงแรงได้ปกติเหมือนเอ่อคนที่เล่นในโทรศัพท์นะครับผมนะอ่าเห็นหลายคนขอมาด้วยแล้วกันนะครับผมว่าพี่ครับพี่ครับอยากเอ่อให้มันเล่นได้เหมือนเดิมนะผมในแรงนั่นเอง คือเล่นไปเจอ ห้าสิบ คนไม่เจอบอทไม่เจออะไรที่มันแบบไร้สาระนะครับผมนะอ่ะคลิปนี้ผมก็จะมีวิธีทำให้โปรแกรมเนี่ยมองเราเป็นโทรศัพท์โดยที่เรายังเล่นคอมอยู่ แล้วก็สามารถเล่นแรงได้ยาวๆนะผมซึ่งทำติดแค่รอบเดียวเนี่ยคือสามารถเล่นได้ยาวๆนะครับผมคือถ้าเราหลุดแล้วเราก็ต้องมาทำใหม่นะผมโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำส่วนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะฮะโอเคผมจะบอกวิธีเลยนะครับผมนะอย่างแรกให้เพื่อนๆสังเกตผมนะครับผมตอนนี้ผมเล่นอยู่ในคอมนะครับผมนะผมอยู่ในตี้นะครับผมจะเป็นเอ่อจะมีรูปคอมขึ้นอย่างนี้นะครับผมนะสังเกตนะครับโอเคผมจะบอกวิธีทำนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะไปบอกอีกทีในการถ่ายจากมือของผมเพราะว่าผมต้องใช้โทรศัพท์ในการเข้ามานั่นเองนะครับผมอ่ะอย่างแรกผมจะบอกว่าผมจะออกจากออกรหัสจากในคอมก่อนนะครับผมแล้วก็เอาเมาส์เนี่ยไปจ่อไว้รอรอที่จะล็อกอินเข้านั่นเองผมเนี่ยจะไปเข้ารหัสผมในโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ส่งคำเชิญผมผมจะขอขอส่งคำขอเข้าทีมมาในทีมผมเนี่ยครับผมนะสามคนนี้ครับผมแล้วให้เขารอห้าวินะครับผมซึ่งตอนเราส่งคำเชิญไปเนี่ยมันจะมีเวลาห้าวิให้เราเข้ามาในคอมนะครับผมนะแล้วเพื่อนเราก็จะกดรับเราเข้ามาหลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นเอ่อเหมือนกับว่าเกมมองเราเป็นโทรศัพท์อยู่นะครับผมเราก็จะไม่มีรูปจอคอมขึ้นตรงนี้นั่นเองเราก็สามารถเล่นแรงได้ปกติเจอห้าสิบคนไม่เจอบอทหรือว่าอะไรแบบเอ่อไร้สาระเหมือนทุกวันนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันครับผมว่าเป็นยังไงเนาะโอเคไปดูกันเลยนะฮะโอเคนะครับทีนี้เรามาต่อกันเลยนะทุกคนนะอ่ะตอนนี้ผมเข้าในโทรศัพท์แล้วนะครับผมคืออ่าตัวผมนั่นเองนะให้เพื่อนๆเข้ามาในโทรศัพท์ก่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้คารหัสของเราไว้นั่นเองนะครับผมคือคาไว้พร้อมที่จะกดเข้าไปนั่นเองนะทุกคนโอเคนะครับดูผมดีๆนะฮะอ่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะผมนะวิธีนี้ใช้ได้จริงแน่นอนนะครับผมนะเอาไปใช้กันเนาะอ่ะอย่างแรกนะผมพอเราเข้าโทรศัพท์แล้วใช่ไหมทุกคนให้เราเนี่ยกดส่งคำขอเข้าไปนะผมเข้าไปในทีมที่เราจะเล่นแรงนั่นครับผมพอเราเข้าไปคือเราต้องนัดกับเพื่อนเราดีๆด้วยนะครับผมว่าเราจะเข้าไปเนี่ยครับผมอ่ะเราก็กดส่งไปเลย ปึ๊บ นะฮะเดี๋ยวผมหาก่อนชื่ออะไรนี่ผมพอกดส่งคำเชิญไปแล้วเราเข้าในคอมเร็วๆเลยนะครับผมอย่างนี้ครับผมพอเขารับเราเข้าไปในทีมแล้วเราก็จะกลายเป็นโทรศัพท์โดยปริยายนะครับผมนะ นี่ เด้งมาแล้วนะฮะเป็นไงจัดจะทุกคน รูปคอมหายไปแล้วนะครับผมนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะไปอัดคลิปต่อในคอมแล้วกันนะผมนะตอนนี้ผมเข้าไปอยู่ในตี้ ด้วยการมองว่าผมเป็นโทรศัพท์ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะทุกคนก็มาต่อเลยครับผมตอนนี้ผมเข้ามาในตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมเล่นคอมอยู่นั่นเองนะทุกคนนะฟังเสียง อ้าว <laughs> เสียงอะไรตึ้ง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 วะเนี่ยอ่ะนี่ครับผม นี่ นี่ครับผมคือเล่นในคอมอยู่นะฮะแต่ว่าไม่มองเราเป็นคอมแล้วนะผมคือไม่มีรูปจอขึ้นนั่นเองนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงแล้วเราเจอคนไหมนะผมไปน้ำกดเลย นะครับผมนะก็อาจจะใช้เวลาเอ่อแรงเยอะป่ะเนี่ยน่าจะสักสี่พันเจ็ดน่าจะสักพักหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมตัดคลิปเอาแล้วกันนะฮะผมไม่ตัดหรอกเอาไปอย่างนี้เลยสดๆไปเลยเพียวๆไปเลยนะผมนะ อ่ะ ถ้าแต้มเพื่อนเราเยอะเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเอ่อไม่เกินหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับผมนะ ในการสุ่มไปเล่นแรงนั่นเองเนาะ ก็วิธีนี้ใช้ได้ผลจริงนะผมนะนี่ผมเข้ามาแล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็เล่นคอมอยู่นะครับผมแต่ว่ามองเราเป็นโทรศัพท์นั่นเองนะฮะคือเราสามารถเล่นได้ยาวๆเลยนะผมกับตี้เรานะครับผมแต่ถ้าเราหลุดเราก็ต้องทำวิธีนี้ใหม่นั่นเองนะผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนดูฟังช้าๆฟังชัดๆนะครับผมแล้วก็ทำตามไปนะครับผมนะไม่ยากนะครับผมผมว่าผมอธิบายได้ละเอียดแล้วนะผมตอนนี้เราเด้งเข้ามาแล้วนะครับผมนะ นี่ ห้าสิบเอ็ดคนนะทุกคน นี่เป็นไงฮะห้าสิบเอ็ดคนนะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงครับแล้วก็บวกเท่าเดิมด้วยแล้วกันนะผมนะ วิธีนี้ใช้ได้จริงๆใช้ได้ผลจริงๆนะทุกคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่า นี่ทีนี้เราก็ไปเล่นได้แล้วผมนะ นี่ครับห้าสิบคนนะครับผมห้าสิบสองคนปกตินะครับผมเล่นได้ปกติเอ่อเวลาเด้งปกตินะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดใครแต้มแกนหรือว่าแต้มมากกว่านี้ก็จะเด้งในหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมเป็นปกติแล้วผมสามารถเล่นกันได้แบบเอ่อ ไม่เหมือนเดิมแล้วทุกคนนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันผมมีที่ดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำส่วนคลิปนี้ก็ได้ผลจริงๆนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย มาเฟี้ยวจริงเลย